ครับอะไหล่ชิ้นนี้นะผมค่อนข้างที่จะซีเรียสนะครับผมซีเรียสในเรื่องของความปลอดภัยนะครับผม เพราะฉะนั้น เรื่องการสูญเสียที่เกิดจากตัวนี้ก็ มีสูงนะครับผมที่จะเกิดอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะครับผมที่เราจะไปซ่อมมันหรือว่า จะแก้ไขโดยวิธีการต่างๆ ที่อยากที่จะ save นะครับผมบางจุด safe เราก็ safe นะครับผมแต่บางจุดที่มันเป็นจุดที่ซีเรียสเราก็ควรที่จะใช้ของที่มันมีคุณภาพเป็นของแท้นะครับผมก็ราคาก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม แต่มันเทียบไม่ได้เลยนะครับผมกับมูลค่าของการเสียหายทางด้านความปลอดภัยนะครับ ก็ตัวนี้ตัวสำคัญนะครับผมแล้วมันอยู่ในจุดอับ จุดที่คนไม่เคยเช็คไม่เคยดูกันนะครับผม ถ้าไม่เห็นน้ำมันรั่วออกมาก็คือก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น สำคัญนะครับผมตัวนี้ แล้วก็สาย ไฮดรอลิกที่เข้านะครับผมถ้าเป็นสายอ่อน มันต้องเป็นสายอ่อนนะครับผมสายอ่อนนี่ก็ควรหมั่นดูแลนะครับ ควรที่จะอัดที่ร้านที่มีคุณภาพเชื่อถือได้นะครับผม เพราะว่าแรงดันที่อยู่ในเส้นสายเนี่ยตลอดเลย จะเป็นแรงดันที่ค่อนข้างสูงตลอดเวลานะครับ ก็หมั่นดูข้อต่อ สายแล้วก็ จุดหมุนตัวนี้ที่จะเปลี่ยนจุดหมุนนะครับผม เอาน้ำมันที่มีแรงดันสูงเข้าไปหมุนเปลี่ยนทิศทาง แล้วก็เข้าไปที่กระบอกคลัตช์ขว้านนะครับผม นะฮะตัวนี้ ก็ชุดซ่อมก็ราคาไม่กี่บาทแล้วครับผม แต่ว่ามันเป็นการทำที่ผิดวิธีแล้วก็ทาง ผู้ผลิตเครื่องจักรเขาไม่ได้ทำชุดซ่อมออกมาขายนะครับผมเพื่อป้องกันจุดผิดพลาดที่เกิดจากการประกอบ การใส่นะครับผมตอนนี้การประกอบการใส่ถ้าเขาทำมาเป็นชุดสำเร็จแล้วมันจะมีการประกอบอยู่แค่ 2 จุดนะครับผมก็คือขันตัวนี้เข้ากับแกนกับ 2 ก็คือต่อสาย แรงดันสูงเข้ามาที่ตัวนี้ ซึ่งโอกาสพลาดก็จะมีน้อย แต่ถ้าเราซ่อมข้างในเนี่ยโอกาสที่จะคุณภาพของชิ้นส่วนที่เราหามาใส่นะครับผมแล้วการสึกหรอของโครงเสื้อของมันนะครับผมที่สึกไปแล้ว เราเอามันก็ยังรั่วอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเปลี่ยนนะครับผมตัวนี้ราคาไม่เท่าไหร่แล้วเป็นการลงทุนที่ประเมินค่าไม่ได้นะครับผมถ้ามันเกิดการสูญเสียขึ้นมาแล้วมันค่อนข้างที่จะใหญ่หลวงนะครับ นิยมใช้ของแท้นะครับผมใช้ของแท้ แล้วก็ของก๊อปบ้านเรา ที่หรือของสำเนานะผมบางที่ก็จะมีทำออกมาในผมแจ้งไปนะครับผมก็ ควรเลือกใช้เลือกพิจารณาดูนะครับผม ถึงด้านความปลอดภัยการคุ้มค่านะครับผม คุ้มค่ากับชีวิตกับสิ่งของทรัพย์สินที่เสียหายนะครับผมจากการร่วง หล่นนะครับผมของอุปกรณ์ที่เรายกนะครับผม จะคุ้มกันไหมนะครับผม การ <coughs> ทำเดี๋ยวนี้ก็ มีการทำถุงทำสติกเกอร์ทำกล่องขึ้นมาเพื่อที่จะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคนะครับผมแต่ตอนนี้ผู้บริโภคก็ควรที่จะมีความรู้ ในระดับหนึ่งในการเลือกซื้อสินค้าจากบุคคลที่น่าเชื่อถือได้นะครับนี่คือส่วนที่สำคัญมากนะครับ ครับถ้าไหนแท้ก็คือบอกแท้ไหนเทียบก็คือบอกเทียบ แล้วก็บอกถึงผลดีผลร้ายที่มันจะเกิดขึ้นตามมานะต่างๆนะครับผม ว่ามันจะต้องเจออะไรบ้าง 1 2 3 แจ้งให้กับผู้บริโภคได้รับทราบนะครับผมเป็นการสื่อสารทางตรงนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผมเราฝากตัวนี้ด้วย ซึ่งตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับผม ไม่แพงไม่ถึง 10,000 บาทนะครับผมแต่ได้ของแท้ของที่มีคุณภาพสูงโอเคครับขอบคุณครับ